การธรรมะรักษาใจ บรรยายธรรมโดย พระมหาสิริพงษ์จันทปาโมชโช แห่งวัดหนองคูวนาราม
ปัญญาโลกัสมิ ปัจโจโต ปัญญาเป็น แสงสว่างในโลก ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแด่คณะศรัทธาญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังช่วงเช้าก็จะได้ฟังธรรมะข้อคิดคติธรรม รายการธรรมะรักษาใจอาตมาภาพพระมหาสิริพงษ์จันทปาโมชโชเจ้าอาวาสวัดหนองคูนารามตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอต้อนรับญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังคลื่นมหาชนคนลำปลายมาศ มีสติมีปัญญาในการบริหารชีวิตช่วงเช้าธรรมะเย็นๆมีคุณโยมแม่จุนคุณโยมแม่แต๋ว คุณโยมวาลุนีคุณโยมแม่คำพูนทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็น อำเภอลำปลายมาศอำเภอห้วยแถลงอำเภอชำนิอำเภอ นางรองทุกคนทุกท่านที่ได้ฟังธรรม ถือว่าธรรมะรักษาใจมีศีลเป็นสะพานมีทานเป็นเสบียง มีภาวนาเป็นตะเกียงสู่หนทางดับทุกข์เราโชคดีที่สุดแล้ว ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาคนที่โชคดีที่สุดก็คือ คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจฉัง ธรรมสวนังการที่เราได้ฟังธรรมก็เป็นสิ่งที่ยากญาติธรรมแล้วก็น้อมจิตน้อมใจพัฒนาตนเอง จะปลูกก็ต้องเตรียมดินจะกินก็ต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาก็ต้อง พัฒนาที่จิตใจ ธรรมจารีสุขขังเสติ ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสได้สร้างบารมีสร้างคุณงามความดีเหมือนตอนนี้สุสุสังละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาก็คือปัญญาเกิดจากการฟังแยกแยะพิจารณาทุกวันนี้ ข่าวสารทางโซเชียลเรื่อง การฟังเราก็ต้องรู้จักแยกแยะข่าวสารก็พิจารณา เนาะคุณโยมกิตติมาคุณโยมแม่นีก็ถือว่าพบปะให้กำลังใจ คนที่โชคดีที่สุดก็คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงถึงแม้จะมีทรัพย์สิน ร้อยล้านพันล้าน แต่สุขภาพไม่ดีนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหรือป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตป่วยเป็นโรคมะเร็ง ก็ไม่มีความสุขญาติธรรมเอ๋ยบางคนบางท่านมีร้อยล้านพันล้านก็ ไม่มีความสุข มีแต่สิ่งที่มากระทบ บางทีบางครั้งอยู่แบบหวาดระแวง อยู่แบบไม่มีความเย็นจิตเย็นใจห่วงทรัพย์ห่วง ว่าคนจะมาทำร้ายห่วงต่างๆนานา ความสุขของชีวิตก็ อยู่ที่จิตใจของเรา ขอให้เรานี้มีสติมีปัญญา มีธรรมะรักษาใจ ทำอะไรก็เจริญ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการ ประพฤติการปฏิบัติงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดงามด้วยศีลงามด้วยจิตใจ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลรวยทาน รวยน้ำจิตน้ำใจรวยด้วยคุณงามความดีเหมือนญาติธรรมได้ เติมบุญเติมคุณงามความดี ด้วยการพัฒนาจิตใจของเราทีละน้อยทีละนิดการฟังธรรมการได้เห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดรักษาใจของเราให้ดีเนาะแม่แม่ญาติธรรมเพราะ มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อพัฒนาตน เราสามารถพัฒนาจากปุถุชน ผู้มีกิเลส เราก็พัฒนาจิตใจของเรา ให้สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ถือว่าวันนี้มี เครื่องเสียงใส่มิกใหม่ญาติธรรมพอดี ช่วงฝนฟ้าพายุ มี สิ่งที่มากระทบฟ้าผ่าที่อื่นญาติธรรมแต่มา ฟัง เลยมีความขัดข้องก็แก้ไขแล้วใส่เครื่องเสียงใหม่แล้วก็มิกใหม่ก็ถือว่าพบปะให้กำลังใจกับ ญาติธรรมให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขอยู่กับ ปัจจุบันเราโชคดีที่สุดแล้วตอนนี้เวลานี้มีลมหายใจเข้าหายใจออก มีสุขภาพร่างกายที่ดีมีกำลังใจที่ดีมีโอกาสได้ฟังธรรม ในสมัยพุทธกาลก็ มีการบรรลุธรรมด้วยการฟังไม่ว่าจะเป็นพระราชา ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสารหรือกหบดีเศรษฐีอนาปิณฑิกะเศรษฐี หรือนางวิสาขาเนี่ยบรรลุธรรมตั้งแต่7 ขวบอินทรีย์ บารมีของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ก็คือศรัทธาบางคนศรัทธามากเหมือนตอนนี้เวลานี้ จากคลื่นมหาชนจากวิทยุก็ดีจากไลฟ์สดก็ดี ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นมาด้วยใจแล้วก็ฟังธรรมะแล้วก็มีความเย็นโยม เหมือนสระน้ำ สระ น้ำถ้าไม่มีน้ำก็ไม่เย็นมีแต่สระธรรมะก็เหมือนกันญาติธรรม เราก็ต้องมีความเย็นจิตเย็นใจฟังแล้วก็แยกแยะฟังแล้วก็พิจารณา เราได้ฟังธรรมตามการเป็นมงคลอันสูงสุด มีโอกาสได้ สร้างบารมี บุญกุศลคุณงามความดีเมื่อเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะเป็นบารมี บารมีแปลว่าเต็ม บารมีแปลว่าคุณงามความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีไม่ว่าจะเป็นทานบารมี บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ พระเวสสันดรพระเตมีมหาชนก ได้ บำเพ็ญ30 ทัศไม่ว่าจากการให้ทานการรักษาศีลก็อนุโมทนาญาติธรรมถวายกำลังใจกับลูกพระคุณโยมแม่กิตติมา70แจคุณโยมณภาคุณโยมแม่แต๋วคุณโยมแม่นีคุณโยม เพ็ญศรีญาติธรรมคุณโยมแม่จุนคุณโยมบุญหลายก็ช่วงเช้าก็จะเน้นธรรมะหน่อยนะโยมเด้อ ก็ถือว่ามาฟังก็ถือว่าได้อานิสงส์ผลบุญขอให้เจริญก้าวหน้ามีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดบางทีบางครั้งเรามีความฟุ้งซ่านเกิดความลังเลวิจิกิจฉา เราก็ต้องรู้จัก พิจารณาวิชาชีวิตเป็นหนทางแห่งการ ดับทุกข์ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังหรือดูข่าวสารทุกวันนี้ก็ ให้รู้จัก พิจารณา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระดีก็มีเยอะพระไม่ดีก็มีข้าราชการดีก็มีข้าราชการไม่ดีก็มี คนดีกับคนไม่ดีปะปนกันไปให้ยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเป็น สัทธาเทวมนุสสนังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ญาติธรรม มีศรัทธาก็ให้คู่กับปัญญาอย่าไปหวั่นไหว ข่าวสารทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีหลายลัทธิ บางตัวบางคนบางท่านอ้างตัวอ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าเองเหมือนพระเทวทัตญาติธรรมเอ้ย เป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับพระพุทธเจ้า ถ้าเรามีสติมีปัญญา เราเอาหลักธรรมคำสั่งสอน ตราบใดที่พุทธบริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกายึดมั่น ปฏิบัติ อริยมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญา ยังมีพระอรหันต์ยังมีอริยบุคคล ผู้มีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติธรรมเองก็มี โอกาสที่จะบรรลุธรรมมีโอกาสได้สร้างบารมีขอให้ ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังมีสติปัญญารู้ลึกเป็นชาวพุทธที่ แยกแยะเป็นชาวพุทธที่มีศรัทธาอย่างตั้งมั่นเป็นประเพณีนิยม เป็นวัฒนธรรมที่เราทำมาตั้งแต่ อดีตชาติปัจจุบันชาติตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงทุกวันนี้ เราน้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอนจริงๆแล้วชาวพุทธที่มีศรัทธาก็คือ ศึกษาอย่างแจ่มแจ้งจูงใจ ศึกษาให้รู้ลึกรู้แจ้งแทงตลอดแล้วเราจะรู้อันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนเป็นกุศล อันไหนเป็นอกุศลเหมือนได้ฟังตอนนี้เวลานี้ก็ช่วยกัน ให้ธรรมะของ พระพุทธศาสนาของเราเจริญก้าวหน้าก็ต้องอาศัยญาติธรรมอุบาสกอุบาสิกาความสุขของชีวิตอยู่ที่ใจญาติธรรมเอ้ยมีโอกาสได้สวดมนต์มีโอกาสได้ฟังธรรม นี่คือการสะสมบารมีที่ไม่เสียเงินสักบาท เราต้องปฏิบัติเองรู้เองมีโอกาสได้สร้างบารมีก็ ทำดีต่อไปเนาะใครชิงใครชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขา ใจเราร่มเย็นก็พอ ดูจิตดูใจ อย่าไป สนใจเรื่องคนอื่นมากญาติธรรมเราก็ต้องอาหารใจของเราก็คือความสุขกายสุขใจด้วยการชำระ การฟังธรรมก็ไม่เสียเงินสักบาทสัพพะทนังธรรมะทนังเจนาติการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีโชคดีที่สุดแล้ว เปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉาน พญานาคหรือเต่าปลาสุนัขหมาแมว ไม่มีโอกาสได้สวดมนต์ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวัน สุขสันต์จริงมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีลูกมีหลานที่ดีมีครอบครัวที่ดี อยากได้ดีต้องทำดี คิดดีพูดดีทำดี ผู้ที่โชคดีที่สุดก็คือ ชนะใจตนเองอัตตาหะเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละดีชนะอยู่ที่นิ่ง จริงอยู่ที่ใจชนะที่ยิ่งใหญ่คือชนะใจตนเอง ผู้ชนะที่แท้จริงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ทาน บางคนมีความตระหนี่เราก็ต้องชนะใจตนเองเหมือนเราจะทำบุญใส่บาตรเหมือน เราจะจัดงานบุญงานบวชงานมงคลงานอาวะมงคล งานฉลองอัฐิงาน เลี้ยง งาน ทั้งทางโลกและทางธรรมก็คือต้อง ชนะใจตนเอง ชนะความตระหนี่ด้วยการให้ทาน เราจะ ชนะปรารภความเพียร ชนะกิเลสภายในจิตใจของเรานั่นเองกิเลสก็มีกันทุกคนญาติธรรม ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมคนไหนจะมีกิเลสน้อยกิเลสหนากิเลสบาง ศัตรูของมนุษย์ตั้งแต่เราเกิดมาการเกิดก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทำยังไงจะไม่ต้องเกิด มนุษย์เราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏตราบใดที่เรายังมีกิเลส ความโลภความโกรธความหลงก็ค่อยๆขัดเกลานะญาติธรรมนะเหมือนฟังธรรมะแล้วก็ พิจารณาจากคนอารมณ์ร้อนกลายเป็นคนอารมณ์เย็นหรือบางคนบางท่าน เจริญก้าวหน้าบางทีเจอปัญหาอุปสรรคเจอมรสุมชีวิต พอได้ทำบุญพอได้ปฏิบัติธรรมกลับตัวกลับใจกลับร้ายให้เป็นดีอันนี้ฟ้ามีตาบุญบาปมีจริงแน่นอนซึ่งหลักทางพระพุทธศาสนา สอนเรื่องกรรม กัมมุนาวะตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะคุณโยมแม่แต๋วตอนนี้เรากำลังทำกรรมดี กรรมก็คือการกระทำด้วยการฟังธรรมฟังแล้วก็น้อมนำ หลักธรรมคำสั่งสอนไปประพฤติไปปฏิบัติเนาะคุณโยมจรณี ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่าง ได้ฟังแล้วก็พิจารณาอเชวะกิจมาตปัง โกชัญญามรณังสเว ความดีความเพียรจงรีบทำในวันนี้ เราไม่รู้ความตายจะมาตอนไหนเราไม่รู้เราก็พิจารณา บุญกับบาป ตั้งแต่เราเกิดมาสะสมบุญมาอันไหนเราทำมากกว่ากันเพราะเหตุการณ์ล่วงหน้าไม่มีใครรู้เลย ความตายเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนเช้าตอนเย็นตอนสายตอนบ่ายตายที่วัดตายที่ถนนหนทาง ตายที่ทำงานไม่มีใครรู้ ตายโดยสิ้นอายุตายโดยอุบัติเหตุตายโดยสิ้นกรรม มีแต่คุณงามความดีขอให้มีดวงตาเห็นธรรมมีอินทรีย์ บารมีสูงๆยิ่งๆขึ้นไปฟังแล้วก็ปล่อยวางได้ฟังแล้วก็แยกแยะฟังแล้วก็ดับทุกข์ยังมีพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบไม่เห็นแก่เอกลาภไม่เห็นแก่ตัว มีทุกที่ญาติธรรม ญาติธรรมก็ร่วม ถวายกำลังใจถือว่าเป็นชาวพุทธ ที่ตั้งมั่นเป็นชาวพุทธที่ไม่คลอนแคลนเหมือน ท่านอนาปิณฑิกะเศรษฐีไม่หวั่นไหวมีศรัทธาอย่างตั้งมั่นเพราะ เป็นโสดาบันคุณธรรมของโสดาบัน มาลองจิตลองใจ จะทำให้ พระรัตนตรัยเศร้าหมองแต่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี มีศรัทธาอย่างตั้งมั่นไม่หวั่นไหวถึงแม้จะเจอกับ โลกธรรมความลำบากยากจนเข็ญใจก็มีศรัทธาอย่างตั้งมั่น ชาวพุทธของเราญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่มีศรัทธาอย่างตั้งมั่นก็รักษาเพิ่มคุณงามความดีชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตนเองรถยนต์รถจักรยานยนต์โทรศัพท์ยังต้องชาร์จแบตรถก็ยังต้องเติมแก๊สเติมน้ำมันคนเราก็ต้องอาศัยบุญบางคนเกิดในตระกูลสูงบางคนประสบความสำเร็จ บางคนมีมนุษย์สมบัติมีบริวารสมบัติเพียบพร้อมทุกอย่างมีลูกมีหลานดีก็เพราะมีบุญนะญาติธรรมเด้อ มีบุญค้ำบุญคุณก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทไม่ประมาทในการ ทำคุณงามความดีตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลาย ในสมัยพุทธกาลก็มีพระราชาพระเจ้าอโศก เป็นจอมโหดฆ่าคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน รบที่ไหนก็ชนะที่นั่นเป็นจอมโหดอิมิเนียนแอร์ ก็เห็นพิจารณาฆ่าคนเมืองโน้นเมืองนี้แคว้นโน้นแคว้นนี้มาโดยตลอด ก็เกิดปลงสังเวชได้เห็นสามเณรนิโครธสามเณรอรหันต์ญาติธรรม เป็นสามเณรแท้ๆแต่เป็นอริยบุคคล ผิวพรรณผ่องใสเดินผ่านมาก็เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส ได้ ทูลถามสามเณรว่าใครคือศาสดาของ สามเณร หลักธรรมคำสั่งสอน มีวิธีการสอน แบบไหนบ้างสอนเรื่องอะไร สามเณรนิโครธก็บอกกับพระเจ้าอาโศก เยปมัตตายะถามตา คนประมาทเหมือนคนตายแล้ว ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ได้ฟังธรรมก็เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส เข้าถึงพระรัตนตรัย ได้อุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนามีศรัทธามาก ได้สร้างวัดสร้างวิหาร 84,000 วัด ได้ดูแลพระสงฆ์อุปถากอุปถัมภ์เป็นนักสร้างบารมีจนถึง ปัจจุบันนี้ให้เมืองไทยของเรานี้ได้ มีพระพุทธศาสนาทรง มาเผยแผ่คนเราก็เหมือนกันญาติธรรมเด้อ ได้มีโอกาสสั่งสมบุญสะสมบารมีความสุขทางใจ ให้เรารู้จักการให้ทานการแบ่งปันการเสียสละแล้วก็ รักษาศีลเจริญจิตเจริญปัญญา ให้เราครบองค์สาม มีทรัพย์สมบัติแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจงามน้ำใจสูงแล้วก็มีปัญญามีทรัพย์สินเงินทองแต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ไปด้วยกันไม่ได้ สุขภาพร่างกายดีแต่ ไม่มีปัญญาปัญญาวะทเนนะไสโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญา รู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งแทงตลอดเหมือนเราบริหารชีวิตเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดีเป็นชาวไร่ชาวนาก็ดี ทำงานในองค์กรในที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้อง บริหารชีวิตรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนมีธรรมะอยู่ที่ไหนก็เจริญก้าวหน้าอยู่ที่ไหนเขาก็ มั่นใจแล้วก็ไว้ใจญาติธรรมเอ๋ยช่วงเช้า ก็ถือว่า ดูแลสุขภาพพระก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกัน การที่เราได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีหรือญาติธรรมมีความสุขกายสุขใจมาฟังธรรมะแล้วก็ ลึกซึ้งแจ่มแจ้งจูงใจร่าเริงซึ่งในพระธรรมก็มีนะญาติธรรมบางคนเข้าถึงหัวใจก็ มีศรัทธาแล้วก็เพิ่มศรัทธาไปอีกชีวิตเหล่านี้ต้องเจออะไรกับ ปัญหาอุปสรรคมีขึ้นมีลงก็เป็นกำลังใจนะญาติธรรมเด้อ เป็นกำลังใจในการบริหารชีวิตคนที่โชคดีที่สุด มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมี คอแห้งนะ <laughs> แล้วก็รู้จักปล่อยวางญาติธรรม ปล่อยวางเรื่องบางเรื่องก็ปล่อยเดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะ เดี๋ยวก็ผ่านไปคิดอย่างนี้เรื่องบางเรื่องก็หูหนวกบ้างตาบอดบ้าง รักษาใจของเราให้ดีจิตใจของเราอยู่ด้วยความเมตตารู้จัก ให้อภัยผู้อื่น โกตังกัตตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุขรู้ว่าเรา มีทิฏฐิมีมานะก็แผ่เมตตาแล้วก็รู้จักการให้อภัยให้โอกาสให้การส่งเสริมสนับสนุน แม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบในดีมีเสีย ในเสียมีดีไม่ว่าจะเป็นพระผู้ดำเนินรายการก็ ยังมีข้อเสียเตือนตนเองจิบน้ำอุ่นบ่อยๆเจ้าค่ะจะเจริญพร เอาไว้ข้างๆตรงนี้น้ำอุ่นก็ถือว่า สุขภาพสำคัญไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นนักพูดนักเทศน์นักปาฐกถาสิ่งที่สำคัญญาติธรรมก็คือสุขภาพจ้ะ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือ หักโหมเสียงก็จะแหบจะแห้งหรือญาติธรรมบางคนบางท่านทำงานหาเงินหาทองจนไม่มีเวลาพักผ่อนระวังเด้อระวังจะนกญาติธรรม นกในที่นี้เนาะก็คือหาเงินหาทองมีเงินเก็บในธนาคารแต่ไม่ได้ใช้ญาติธรรม ป่วยเป็นโรคดีไม่ดีนอนหลับไปเลยก็ไหลตายไปเลย หรือบางคนมี ยารักษาโรคเป็นถุงหลายอย่างไม่ว่า จะเป็นหลังอาหารก่อนอาหารก็หมอ ที่โรงพยาบาลดูแลรักษากายแต่ จิตใจของเราก็ต้องธรรมะโอสถ มีหมอนไว้หนุนศีรษะมีธรรมะไว้หนุนใจญาติธรรม แล้วก็มีดวงตาแสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์แสงพระธรรมนำสุขทุกสมัย เราพิจารณามองก็เป็นธรรมะหมดญาติธรรม ดูหมอนของเราไว้หนุนศีรษะแต่ธรรมะ หนุนใจเราให้เราจิตใจสูงก็ลดความเห็นแก่ตัวลดความเห็นแก่ได้ เรื่องบางเรื่องก็ปล่อยวางญาติธรรมมองโลกเห็นธรรมมองพิจารณาลูกพระนี้พิจารณาตลอด ว่าคนเราก็มีเท่านี้อยู่กันกับสามีภรรยาเนาะคุณโยม ป้าแก้วเชียงใหม่จ้ะ ญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาก็ฟังแล้วอย่าให้ผ่านไปเด้อ ฟังแล้วก็พัฒนาจิตใจของเราจากคนอารมณ์ร้อนกลายเป็นคนอารมณ์เย็นแล้วก็ รู้จักการให้ด้วยญาติธรรมการให้การแบ่งปันที่ทำงานก็ดีครอบครัวเราก็ดีญาติพี่น้องเราก็ดีหรือพระพุทธศาสนาของเราบวร อาศัยซึ่งกันและกันอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ได้อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวมงคลชีวิต ถ้าท่านทำตัวเห็นแก่ได้ท่านอย่าวางน้ำใจจากเพื่อนฝูง ถ้าท่านมีเมตตาจิตท่านจะมีญาติมิตรทั่วบ้าน ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้ญาติธรรมดับทุกข์แล้วก็มีปัญญา ไม่ใช่ให้หลงทางญาติธรรม ทำให้เราละความโลภความโกรธความหลง เรื่องการพัฒนาวัดวาอารามอันนั้นเป็นแค่ สิ่งที่มาเพิ่มเติมจะลงพระพุทธศาสนาแต่ที่จริงๆก็คือ ให้ญาติธรรมนี้ดับทุกข์แล้วก็ละความโลภความโกรธความหลง จริงๆเราอย่ารู้แค่เปลือกญาติธรรมนี่ลูกพระให้ธรรมะแบบ แจ่มแจ้งเลยก็คือพระพุทธศาสนาสอนให้ละเว้นจากการทำชั่วการทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่ใช่ให้เราเกิดกิเลสให้ลดละเลิก ความโลภความโกรธความหลงแล้วก็มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลก็พัฒนาตนเองต่อไป พูดไปก็ไหลอีกแล้วญาติธรรมก็มีญาติธรรมวันนี้ก็ขอบคุณอนุโมทนา ที่ถวายกำลังใจกับลูกพระสรุปแล้วคนที่ โชคดีที่สุดเดี๋ยววันต่อไปค่อยเพิ่มเติมเนาะไหลญาติธรรม คนที่โชคดีที่สุดก็คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโอกาสได้ฟังธรรม มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีเหมือนตอนนี้เวลานี้บารมีจากการฟังธรรมก็ต่อยอดเนาะสุขกายสุขใจเป็นกำลังใจนะโยมแม่เนาะ ทำจิตใจของเราให้นิ่งๆ อย่าไปหวั่นไหวกับความโลภความโกรธความหลงสิ่งที่มากระทบแล้วก็ชนะใจตนเองได้ ชนะความโลภชนะความโกรธชนะความหลง รู้จักปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นดับทุกข์และสุขได้อยู่กับความเป็นปกติก็คือมีศีลจริงๆแล้วเราไม่เสียเงินสักบาทในการประพฤติปฏิบัติธรรม จะใส่เสื้อลาวใส่เสื้อลายใส่เสื้อแดงใส่แบบไหนก็ได้ จริงๆศีลก็อยู่ที่ใจอยู่ที่ภายในของเราก็เป็นกำลังใจเวลาหมดเวลาโยมไหลไปแล้วก็อำนวยอวยพรให้ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟัง มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดมีที่สุดแห่งมนุษย์สมบัติที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งบริวารสมบัติที่สุดแห่งสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกคนทุกท่านขอเจริญพร